สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่อง Oracle Tarot นะคะ และนี่คือช่องแห่งการดูดวงดูไพ่นะคะ มาเป็นเพื่อนกันมาเป็นกัลยาณมิตรกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe เป็นกัลยาณมิตรกันนะคะ ทุกคนค่ะ เวลาโอแจ้งข่าวหน้าช่องYouTube อะค่ะ ก็จะได้รู้นะคะ เรามาเป็นคลิปแรนดอมใครเจอคลิปนี้นะคะ นี่คือ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ หลังจากที่คุณดูคลิปนี้จบค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่ดี หลังจากที่คุณดูที่คุณจะดูคลิปนี้จบเนี่ย คืออะไรกันบ้างเดี๋ยวโอเปิดไพ่ ยิปซีก่อน ขอดูลัคนาราศีพลังงานณปัจจุบัน บางคนรอคอยความรักที่ดี เคยมีการรอคอยบางอย่าง เคยมีการรอคอยความรักที่ดีออกจากความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ตอบโจทย์นะคะ บางคนคุยกับ คนที่ยังไม่ commitment ยังไม่มีสถานะ แต่ว่าก็ต่างคนต่างคุยคนเดียวนะ เรามาดูลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์กันนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe เป็นกัลยาณมิตรกันนะ มีปุ่มสนับสนุนช่องนะคะ สมัครสมาชิกแล้วก็ ปุ่ม Super Thanks ใต้คลิปนะคะ ทุกคนขอบคุณทุกๆ การสนับสนุนเลย ชาวกองนี้มีพลังงานดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะ เป็นมีนกรกฎพิจิกพฤษภมังกรกันเมษสิงห์ธนู เป็นพลังงานของ LGBTQ ก็ได้ เป็นพลังงานของ 10% เป็นพลังงานของ เพศชายเพศหญิงก็ได้ แต่ว่าพลังงานของ feminine พลังงานของ LGBTQ เยอะมาก ชาวกองนี้เป็นคนที่ชัดเจน เลือกความถูกต้องอยู่ในศีลในธรรม เลือกความถูกต้องมาก่อน ที่ผ่านมาในอดีตมากๆ อาจจะเคยผิดหวังมา 2-3 ครั้งนะคะ อาจจะเคยไปอยู่ในรักซ้อนรักสามเศร้า เราสามคนเคยอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอึดอัด toxic นะคะ แต่ที่ผ่านมาเนี่ย ผ่านมาอันใกล้เนี่ย หรือในเดือนพฤษภาคม โอปล่อยคลิปนี้เมื่อไหร่เนี่ย ในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ย มันเหมือนกับคุณได้ตื่นรู้แหละ มันไม่เชิงตื่นรู้อะค่ะ แต่ว่ามันเหมือนกับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาครอบ ทำให้คุณได้รับการปกป้อง และเลือกที่จะชัดเจนและเดินออกมาจากพลังงานที่ไม่ตอบโจทย์ ไม่ชัดเจน ไม่มีคอมมิตเมนต์ ไม่มีความ ให้เกียรติคุณนะคะ โอรู้สึกว่าบางคนเพิ่งไปงานแต่งงาน เพิ่งได้รับการขอแต่งงาน เพิ่งได้รับการ พูดคุย บางคนเพิ่งได้ ข่าวในเรื่องของการสอบสัมภาษณ์ บางคนเพิ่งไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าวัดหรือว่า ไปขอพรองค์เทพต่างๆนะคะ พลังงานณปัจจุบันเนี่ยคุณอาจจะเป็นชาวลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์มีนกรกฎพิจิกพฤษภมังกรกันมีเมษสิงห์ธนู เป็นคนที่ทำงานเก่ง มีเพื่อนเยอะ เพื่อนกินเพื่อนเที่ยวอะค่ะเยอะ จะสามารถเลือกไปกับใครก็ได้ ทำงานเก่งเป็นผู้นำองค์กรในระดับต้น หรือระดับกลางและ เป็นคนที่ค่อนข้างดูออก มีเซนส์ มีลางสังหรณ์ว่า คนคนนี้ เขาจะมายังไง คนคนนี้เขาจะมาแบบไหน บางคนดิวอยู่กับคนที่มีความแตกต่างทางอายุ มีความแตกต่างทางด้านระดับ ของการงาน มีความแตกต่างกันในเรื่องของ ความคิด เขาอาจจะดูเด็กกว่าคุณ หรือหน้าเด็กกว่าคุณ หรือในสถานการณ์ที่แบบอาจจะดิวอยู่กับคนที่เป็นรุ่นพี่รุ่นน้อง เจ้านายลูกน้อง หรือคนที่อายุแตกต่างกันมากๆ อะไรแบบนี้นะคะ ตอนนี้ พลังงานของคุณบางคนกำลังเยียวยาจิตใจ บางคนกำลังไป ถือศีลเข้าวัด กินเจ บางคนกำลังเยียวยาความรู้สึก กำลังหาสมดุล balance ให้กับตัวเอง เช่น work life imbalance นะคะ อารมณ์แบบ ใช้เงินด้วย ทำงานด้วย แล้วก็ กินดีอยู่ดี เจอสังคมด้วย ประมาณนี้นะคะ แต่คุณสามารถอยู่คนเดียวได้โดยที่ ไม่ได้เป็นปัญหาค่ะ แต่ตอนเนี้ยมันเหมือนกับ คุณอยู่ในจุดที่สมดุลมากๆ บางคนเพิ่งทำบุญแล้วกรวดน้ำลงดินด้วย บางคนอยู่ในจุดที่มีอสังหาริมทรัพย์ หรือคิดจะซื้อน้องหมาน้องแมวมาเลี้ยง หรือเพื่อน หรือคุณสามารถแบบมีอารมณ์สุนทรีได้โดยการที่คุณอยู่ได้ด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรามาดูกันต่อนะคะว่าสิ่งดีๆหลังจากนี้เดี๋ยวโอจะเปิดไพ่อีก5ใบ หลังจากที่คุณดูคลิปนี้จบนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ หลังจากที่คุณดูคลิปนี้จบ คลิปนี้เหวี่ยงไปเจอใครนะคะ หลังจากที่คุณดูคลิปนี้จบภายใน7วันไม่เกิน1เดือนนะ มันจะเกิดเรื่องราวเหล่านี้ขึ้นขอ5ใบค่ะ เดี๋ยวเปิดไพ่ คชานันออราเคิลเพิ่มนะคะ อะไรที่คุณคิดกังวล คิดเยอะคิดมากอยู่ในหัวตลอดเวลาหรือกลางคืนนอนไม่หลับหลับฝันทุกอย่างมันปิดตัดจบลงแล้วค่ะ คุณจะมีความสุขแล้วนะคะ ภายใน10ชั่วโมง10วัน แล้วโอมองว่ามันจะเกิดขึ้นภายใน7วันอย่างที่โอบอกด้วยนะ อุ๊ย พลังงานของ ใครที่อยากตั้งครรภ์มีบุตร แล้วคุณแบบนอนไม่หลับเครียดคิดเยอะคิดมาก ถ้าคุณอยู่ในกระบวนการที่ไปหาคุณหมอแล้วนะคะ หลังจากนี้คุณจะได้รับข่าวดีนะ เขามาแล้วนะคะ น้องมาแล้วนะ ส่วนใครที่คิดว่าจะมีบุตร มีลูก คุณจะคิดออกคิดได้ภายใน 7 วัน 9 วันนี้นะคะ ว่าคุณจะสามารถหาทางออกได้ว่าคุณจะไปปรึกษาคุณหมอที่ไหน คุณจะไปพบเจอช่องทางโลกโซเชียลออนไลน์ ที่จะสามารถทำให้คุณแก้ไขปัญหาในเรื่องที่คุณติดขัด คุณยึดติดอยู่ คุณหาทางออกไม่ได้นะคะ เรื่องไหนที่คุณหาทางออกไม่ได้ หรือคุณคิดว่า ใครที่ดีลอยู่กับคนทางไกล หรือต้องมีความห่างกันของใครบางคน มีความคิดถึง มีความนึกถึง เขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณ หรือคุณอาจจะอายุน้อยกว่าเขา หรือคนที่คุณกำลังอยู่ในห้วงอารมณ์ในความคิด คิดเยอะ คิดมาก กังวลสงสัยและไม่แน่ใจค่ะ แต่ที่ผ่านมาก็น่าจะคุยกันดี ศึกษาดูใจกันมาดี ทุกอย่างมันจะปิดตัดจบในเรื่องของการรอคอย การคิดเยอะ ความคิดมาก การกังวลสงสัยไม่แน่ใจ จะมีการได้มาเจอกัน ได้มีความรู้สึกที่เติมเต็ม fulfillment ถ้าใครที่โสด คุณจะเติมเต็มตัวเองได้ภายใน 7 วันนี้ คุณจะสามารถคิดออกคิดได้ว่า คุณจะทำอะไรที่ชอบ คุณจะไปเจอช่อง YouTube Facebook IG Twitter TikTok ที่จะสามารถทำให้คุณเติมเต็มความรู้สึกตัวเองได้ ที่จะสามารถทำให้คุณเยียวยาตัวเองได้ มีความสุขนะคะ แต่โอมองว่ามันเหมือนกับคุณจะมีความสุขได้ด้วยตัวคุณเอง แล้วคนที่คุณคิดถึงกัน นึกถึงกันเนี่ย คุณดูพลังงานนะ เรื่องความรักเนี่ย มันมีคนคนหนึ่งอะค่ะ ที่เขาเป็นพลังงานที่คุณคิดถึงเขา เขาก็คิดถึงคุณเหมือนกัน เขาพยายามทำงานเพื่อที่จะทำเงิน หรือเขากำลังเรียนเพื่อที่จะให้จบ chapter หรือเขากำลังจะพยายามทำอะไรบางอย่างเพื่อที่จะนำของขวัญ ความมั่นคง ความจริงจังมาสู่คุณ ซึ่งเขาจะหยิบยื่นตรงนั้นนะคะ มาเป็นความสุขให้กับคุณ คุณดูนะไพ่มันขึ้นเป็นพลังงานที่เหมือนกันนะคะ ซึ่งคุณดูแลตัวเองดีมาก ปกป้องตัวเองดีมาก ซึ่งเขาก็คอยมองคุณดูอยู่เหมือนกัน คุณก็หันไปมองเขาอยู่เหมือนกัน ทีนี้มันเหมือนกับโลกของเขาและโลกของคุณอะค่ะ มันจะมาเติมเต็มกันได้ มันจะมาเจอกันได้ โอว่าจะมีคนได้โดนสารภาพรัก ขอคบ บอกรัก บอกชอบ อาจจะเป็นการที่ได้พูดกับอะไร พูดบางอย่างกับคุณอะนะคะ ซึ่งมันเหมือนกับคุณกับเขาเนี่ยพัฒนาความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้มานานแล้ว สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ใครรอในเรื่องของการงาน ปิดตัดจบดีล จะได้รับเงิน จะทำงานโปรเจกต์สำเร็จ ใครที่แบบทำงานกลางคืนดึกๆ มันจะปิดตัดจบวงจรไซเคิลนี้ค่ะ มีโอกาสที่จะเรียนจบ มีโอกาสที่จะผ่อน อสังหาริมทรัพย์ จบปิดตัดจบเรื่องวางแผนนะคะ ในสิ่งที่คุณคิดไว้ แล้วก็เหมือนเคลียร์หนี้ เคลียร์ค่าใช้จ่าย เคลียร์ปัญหาอะไรมันจะปิดตัดจบทุกอย่างค่ะ ที่มันเป็นปัญหา มันจะปิดตัดจบ แล้วคุณจะได้รับความ มั่นคงทางอารมณ์ความรู้สึก อะไรที่คุณคิดอยู่ คิดเยอะ คิดมาก กังวลสงสัย คุณจะได้รับความสุขค่ะ เรามาดูไพ่ขชานันออราเคิลนะคะ อีก 5 ใบ หลังจากที่คุณดูคลิปนี้จบนะคะ จะเกิดสิ่งดีๆอะไรขึ้น โอมองว่านะ บางคนน่ะ ภายใน 10 ชั่วโมงเนี่ย คุณจะเลิกกังวล เลิกคิดมาก เลิกสงสัย แล้วปล่อยจอยไปกับ สิ่งที่ถูกจัดสรรให้ได้เรียนรู้และเข้ากระบวนการการเติบโตอะค่ะ ได้เลยนะ ขนลุกจัง ขอให้ไพ่โปรดบอกเล่าค่ะ เดี๋ยวขอ 10 ใบละกัน เดี๋ยวเปิด 5 ใบก่อน สิ่งดีๆหลังจากที่คุณดูคลิปนี้จบนะคะ โอมองว่ามันเป็นพลังงานที่จะเกิดขึ้นเลย ภายใน 9 ชั่วโมง 10 ชั่วโมง แล้วก็จะมีเป็นพลังงานที่ 7 วันจนถึง 10 วัน 7 วันจนถึง 1 เดือนนะคะ คุณจะมีความโชคดีเกิดขึ้น อะไรที่คุณคิดไม่ได้ คุณจะคิดได้ คุณจะได้รับโอกาสที่เป็นเหมือนของขวัญ ของฝาก ใครที่คิดเยอะคิดมาก มันจะปิดตัดจบลงจริงๆนะคะ ใครที่คิดเยอะคิดมาก ใครมีแบบ คิดเยอะคิดมาก ใครที่ วางแผนในเรื่องของการมีบุตร มีลูกหรือปวดท้อง ท้องน้อยนะคะ หรือว่าเป็นอวัยวะส่วนท้อง โรคลำไส้ โรคกระเพาะ โรคซีสต์ โรค อะไรแบบเนี้ยค่ะ ทุกอย่างอะโอมองว่ามันจะปิดตัดจบได้หมอดี ได้รับการรักษาที่ดี หรือได้รับการผ่าตัดที่ดีนะคะ มันจะเป็นการผ่าตัดส่องกล้องอะไรอย่างเงี้ยนะ ที่มันจะเป็นอะไรที่ดี หรือบางคนจะคิดไปทำสวยจองแพ็กเกจทำสวยทำหล่อไว้นะคะ มีโอกาสที่คุณจะได้ทำแล้วก็จะได้จองแพ็กเกจแล้วมันก็จะทำให้คุณได้มีความสมบูรณ์สมดุลใบหน้าที่ดี แล้วก็ใครที่แบบ มันโอรู้สึกว่าคุณจะได้รับ การเซ็นสัญญา การเซ็นสัญญาซื้อบ้าน ซื้อ คอนโด หรือจะมีใครบางคนนะคะเขามาขอ commitment กับคุณ เช่น บอกชอบ บอกรัก คือจากคนคุยจะเป็นคนที่มีสถานะแบบเนี้ยค่ะ แล้วใครที่แบบ ถ้าคุณยังสงสัยไม่แน่ใจว่าคนคนนี้ใช่หรือเปล่า มันจะมีความชัดเจนเกิดขึ้น ก็คือคนที่ไม่ใช่ มันจะปิดตัดจบลงไปค่ะ ขอให้คุณเปิดรับคนใหม่เข้ามาได้เลย และถ้าถามว่าคนที่ปิดตัดจบไป แล้วหลังจากนี้ จะมีคนใหม่เข้ามาหลังที่จะปิดตัดจบละเท่าไหร่ หลังจากที่คุณปิดตัดจบเคลียร์ ภายใน 21 วันคือเร็วสุดนะคะ และหลังจากนั้นคือ 2 เดือนครึ่งที่จะเจอนะคะ คุณจะมีโอกาสได้รับของขวัญเป็นความรู้สึกที่มีความมั่นคงทางใจ เช่น จะมีใครบางคนที่ทำให้คุณรู้สึกอุ่นใจ มั่นใจว่าเขาเป็นคนของคุณจริงๆ เขาจริงจังชัดเจนกับคุณจริงๆ สิ่งที่คุณทำดีมา สิ่งที่คุณ เยียวยาจิตใจตัวเองมา สิ่งที่คุณอยู่ได้ด้วยตัวเองมาอย่างดีอะค่ะ มันจะได้ถูกการเติมเต็มจากใครคนนึงเป็นเหมือนของขวัญนะคะ แล้วใครที่แบบคิดกังวลอยู่ไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่าทุกอย่างจะผ่านพ้นไปด้วยได้ด้วยดี ถือซะว่าเป็นโชคดีนะคะ ขออีก5ใบ อะไรที่แบบคุณเคยที่ เหมือนกับใครคนอื่นมองคุณไม่ดีอะค่ะ ไม่ต้องไปกังวลสงสัย เพราะสุดท้าย มันจะกลายเป็นว่าคุณเนี่ยจะได้รับทุกอย่างคืน ไพ่ใบนี้ดีมากเลย ฉันจะปกป้องเธอเนี่ย ในเรื่องของความรักเนี่ย คุณจะมีโอกาสที่มีคนเข้ามาปกป้อง ภายใน 9 ชั่วโมง เริ่มต้นภายใน 9 ชั่วโมง จะมีคนมาทำให้คุณคลายกังวล คลายสงสัย ใครที่ ไม่แน่ใจ ไม่ชัดเจน เขาจะกลับเข้ามาค่ะ เขาอาจจะงานยุ่ง ทำงานเยอะ เรียนหนัก แต่หลังจากนี้ค่ะ เขาจะกลับเข้ามามีความชัดเจนยุติธรรมจริงจังจริงใจกับคุณนะคะ แล้วก็ จะมีโอกาสที่ ถ้าเป็นเรื่องสุขภาพจะหาย ถ้าเป็นในเรื่องของการงาน คุณจะชนะคดีความ คุณจะได้โอกาสเซ็นสัญญาต่างๆ บนโลกโซเชียลออนไลน์ หรือจะคิดงานออนไลน์ได้ หรือคุณจะสามารถ ทำ ขายออนไลน์และทำยอดได้เพิ่มอีก 10 เท่า มันจะเป็นความมั่นคงที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ส่วนใครที่คุยกับใครอยู่ ดีลเกี่ยวกับใครอยู่ มันมีโอกาสที่เขาจะมาพูด ชัดเจนอะ อบอุ่น มาอยู่ข้างๆ คุณจะมีโอกาสที่ ถ้าคุณยังโสด คุณจะมีโอกาสได้เจอใครที่ เข้ามาทำให้คุณอะนะคะ ได้รู้สึกว่าคุณสามารถเลือกได้อะ อุ๊ย แล้วไพ่ใบนี้ก็ออกมาเหมือนไพ่ใบนี้เลย ทุกอย่างค่ะ จะเคลียร์ปิดตัดจบ ทุกอุปสรรคปัญหาจริงๆ จริงๆ อะไรที่ผ่านมามันคือการเรียนรู้ แล้วทุกๆอย่างมันจะปิดตัดจบลง คุณจะสามารถแบบอยู่ได้ด้วยตัวคนเดียว แล้วก็จะสามารถทำงาน มีกัลยาณมิตรที่ดี มีลูกน้องบริวารที่ดีค่ะ ขอเจาะลึกเรื่องการงานหน่อย การงานเนี่ย คุณจะมีโอกาสได้ ถ้าคุณไปขอพรไว้ในเรื่องของการงานนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้ ถ้าใครทำให้คุณเสียความรู้สึก คุณจะมองเห็นว่าคนคนนั้นเป็นยังไง แล้วคุณจะได้มีโอกาสเจอกัลยาณมิตรที่ดีเข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะ การงานดี ได้โอกาส ได้งาน มีโอกาสที่ใครไปสมัครงานแอร์สจ๊วตเครื่องบิน มีโอกาสได้ มีโอกาสที่จะ ได้รถเป็นของขวัญในเรื่องของการทำงาน มีโอกาสออกรถได้ด้วยนะคะ มีโอกาสที่กัลยาณมิตรรอบตัวคุณในเรื่องของการงานจะดีด้วยนะ มีโอกาสที่จะได้ เขาเรียกว่าสอบสัมภาษณ์ก็ผ่าน เรียนจบเรียนผ่าน ขอดูการเงินหน่อยค่ะ การเงินเนี่ยมีโอกาสที่จะต้องใช้จ่ายเงินไปกับอะไรบางอย่าง แต่ ขอให้คุณคิดให้รอบคอบละเอียดถี่ถ้วนนะคะ ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะ อาจจะมีอะไรข้าวของแตกหักหรือว่าไปเสริมสวยเสริมหล่อก็ต้องคิดให้ดีนะคะ ก็ขอให้แบ่งไปในเรื่องของ ช่วงนี้ประหยัดไปก่อนได้ ก็จะดีในเรื่องของการเงินนะ มาดูในเรื่องของความรักค่ะ หลังจากที่คุณดูคลิปนี้จบนะคะ จะเป็นยังไง ใครไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์มา ขอแบบ หนักเลย แล้วอยู่ในกังวลในเรื่องของความเครียด กังวลสงสัยไม่แน่ใจด้วย ชาวกองนี้ดูไม่ได้กังวลในเรื่องของการงานกับการเงินเท่าไหร่ ทุกอย่างมันเหมือนจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี เดี๋ยวโอจะเปิดเพิ่มให้ คือโอถามว่าอะไรที่ หลังจากที่คุณดูคลิปนี้จบแหละเรื่องความรักอันนี้ที่เจาะให้นะคะ ความรักหลังจากที่คุณดูคลิปนี้จบอะไรที่ดีๆจะเข้ามา อารมณ์มันเหมือนกับ มันมีบางอย่างในเรื่องของความรักอะค่ะ คุณคิดเยอะคิดมาก ถ้าคุณโสดคุณอาจจะกังวลในเรื่องของ เหนื่อยหนักแล้วแบบบางทีเหงาในใจลึกๆเหงาไม่มีใคร ก็อาจจะอยากได้ความรู้สึกที่สบายใจในเรื่องของคนรักความรักหรือมีคนคอยมา support หรือถ้าคุณมีคนคุยคุณอาจจะรู้สึกว่า คนคนนี้เขาจริงจังจริงใจไหมก็เหมือนไปขอพรให้เขาแบบ ชัดเจนไปเลยว่าจะจริงจังหรือจริงใจไหมหรือว่ามีใครขอให้แบบมีความมีการที่ทำให้คุณได้รับรู้เรื่องราวบางอย่างอะค่ะ ถ้าคนมีคู่อะมันก็เหมือนกับว่าอยู่ไกลกันคิดถึงกังวล เขาแบบทำงานเยอะไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นโอขอเปิดไพ่ดูหน่อยเพราะว่าหน้าไพ่พื้นฐานที่เกิดขึ้นมา10ใบเนี่ยถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนี่ยโอมีความรู้สึกว่าคุณจะเคลียร์ปิดตัดจบได้ภายใน9ชั่วโมง9ชั่วโมงเร็วสุด ภายใน7วันช้าสุดคือ1เดือนแต่โอว่าไม่น่าถึง1เดือนนะคะพลังงานแค่9ชั่วโมงก็ปิดตัดจบ เคลียร์ทุกปัญหาแล้วหรือ7วันเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่คุณจะมีความหนักแน่นได้รับความชัดเจนแหละ ว่าจะไปในทิศทางไหนงั้นโอขอไพ่ Oracle บอกต่อไปหน่อยค่ะเรื่องความรักว่าหลังจากที่คุณจบคลิปนี้แล้วเนี่ย จะเป็นอย่างไรนะคะ อะไรที่เกิดขึ้นณปัจจุบันนะคะ มันเหมือนมันเป็นสิ่งที่คุณต้องเจอนะคะเจ้ากรรมมามันเหมือนจะทำให้คุณต้องกังวลสงสัยไม่แน่ใจ แล้วมันจะทำให้คุณอาจจะทะเลาะมีปากเสียงกับคนรักโออยากให้คุณอดทนแล้วก็นิ่งเฉยก่อน ถ้าเกิดสมมุติว่ารู้สึกมีอารมณ์ปี๊ดขึ้นมาให้นึกถึงท้องฟ้าเงยหน้ามองฟ้าก็ได้ หรือว่า ทำนึกถึง ความคิดที่แบบเป็นเซตศูนย์เซต zero ว่างๆก็ได้ค่ะเพื่อที่จะทำให้ความรู้สึกคุณเย็นลงเบาขึ้นจะได้ไม่ต้องมีเรื่องที่ทะเลาะหรือมีเรื่องที่มีปากเสียงหรือมีเรื่องที่ต้องขุ่นเคืองใจเราต้องเก็บมาไว้มาคิดนะคะเพราะว่าทุกๆอย่างคุณเก็บเรื่องราวทุกอย่างมาคิดไม่ได้มันจะเสียดายความสุขณปัจจุบันนะอันนี้ไพ่เล่าเรื่องออกมาเลยอะค่ะ หลังจากนี้ค่ะ มันเหมือนกับอะไรที่ ดีๆคุณก็ไม่ฟังแล้วมันเหมือนกับสิ่งที่คุณไปขอพรมาคุณก็ไม่เชื่อแล้ว แล้วมันจะทำให้คุณแบบ ติดอยู่กับอะไรบางอย่าง ทีนี้โอขอสรุปเลยค่ะ คือโอไม่อยากรู้เรื่องราวแบบรายละเอียดแล้ว โออยากรู้ว่าแบบหลังจากที่คุณดูคลิปนี้ คนที่ดูช่องโอคลิปนี้มาเจอคลิปนี้ในเรื่องของความรักค่ะ เขาจะ ได้รับ สิ่งที่ดีๆในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อย่างไรบ้างคะภายใน 9 วัน ภายใน 9 ชั่วโมง 7 วัน ไม่เกิน 1 เดือนนี้ค่ะ ขอไพ่ 5 ใบ โอ้ย ทุกอย่างจะแบบได้เริ่มต้นใหม่กลับมาคืนดีกัน ทุกอย่างหยุดชะงักนะคะ เพราะว่าต่างฝ่ายบางคนต่างเหนื่อยนะคะ อุ๊ย เรามีการได้กลับมาเจอกัน ได้กลับมาดูแล รักษาความรู้สึกกัน ทุกอย่างช่วงนี้ค่ะ ไพ่จะเล่าว่าในเรื่องของความรักมันจะเป็นมรสุมที่คุณอาจจะต้องเยียวยาจิตใจ มันอาจจะเจออะไรบางอย่างที่มันทำให้คุณรู้สึก ไม่ดี ทะเลาะกับตัวเอง เครียด ร้องไห้ กังวล สงสัย ไม่แน่ใจในคนคนนี้ โอขอเปิดไพ่ให้หน่อยว่าคนคนนี้ของคนที่คุณมาเจอคลิปนี้ทุกคนค่ะ ผ่านช่องโอค่ะ ปลอดภัยที่จะรัก เขาตั้งใจที่จะเข้ามารักคุณจริงๆไหม ดัดนิสัยช่วยกันทำมาหากิน นักสืบ ถามว่าปลอดภัยที่จะรักไหม โอมองว่ามันจะมีการปรับตัวที่จะต้องเข้ามาปรับตัวกัน แล้วค่อยเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ปลอดภัยที่จะรักไหม ตอนนี้ ปลอดภัยค่ะ และมันต้องเริ่มที่คุณก่อน ถึงเวลาที่คุณจะต้องเรียนรู้ในเรื่องของความรักครั้งนี้อย่างจริงจังแล้ว แล้วปล่อยจอยไปเลยค่ะ ไม่ว่าโอกาสหนทางข้างหน้ามันจะเจอกับอะไร ขอให้คุณได้รู้เอาไว้เลยว่า มันเป็นการปรับ มันเป็นการเปลี่ยน มันเป็นการเสริมเพิ่มเติมในสิ่งที่คุณขาดและเขาก็ขาด เพื่อที่จะมาช่วยกันเติมเต็ม ต่างเติมเต็มในสิ่งที่คุณและเขาไม่มี เพราะฉะนั้นค่ะ ภายในไม่กี่ชั่วโมง เรื่องราวความรักของคุณจะมีโอกาสที่ ไม่คุณก็เขา จากที่เหนื่อยงานมา คิดมากเรื่องงานมา แล้วก็คิดมากเรื่องกันและกัน มันจะหยุดตัดจบลงวงโคจรนั้นนะคะ มีโอกาสที่จะได้เจอกัน มีโอกาสที่จะได้สานสัมพันธ์กันใหม่ มีโอกาสที่ จะได้มีความสุข ทุกอย่างจะมีโอกาส reset เริ่มต้นกันใหม่ ได้พูดคุย บางทีได้เจอ บางคนได้ไปนั่งกินข้าวร้านอาหาร บางคนได้ไปเจอกันนะคะ บางคนเนี่ยจากที่เครียดคิดเยอะคิดมากหลังจากนี้ค่ะ มันจะดีแล้วนะคะ เพราะทุกอย่างที่คุณไปขอพรค่ะ คุณจะได้และคนคนนี้ปลอดภัยที่จะรักจริงๆ คุณดูรูปหัวใจสิ ขอให้คุณทำพลังงานของคุณให้ดีนะคะ แล้วคุณจะมองเห็นโอกาสและมีสติในการที่คุณจะได้ดำเนินต่อไปทุกอย่างจบลงแล้วค่ะ ขอให้คุณเชื่อมั่นว่าสิ่งที่คุณเดินมาเป็นทางที่ถูกต้องนะคะ คุณอาจจะเจอกับอะไรบางอย่างที่เศร้าเสียใจมา อุ๊ยแต่ไพ่ใบนี้ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนมาบอกคุณเลยค่ะว่า สิ่งที่คุณเจอเนี่ย มันใช่แล้ว ขอให้คุณเชื่อในสัญชาตญาณของคุณ เพราะสิ่งที่คุณเลือกเอง มันคือสิ่งที่เป็นความต้องการจากจิตใต้สำนึกคุณจริงๆอะค่ะทำพลังงานให้ดีนะคะ และเมื่อคุณทำพลังงานให้ดี สิ่งที่เป็นลบๆค่ะ จะถูกเคลียร์ออกไปอย่างอัตโนมัติจริงๆ ขอให้คุณโชคดี อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กัน สวัสดีค่ะ